สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอนะคะประจำวันพฤหัสบดีที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับดิฉันศิรัถยา อิศรภักดีค่ะในช่วงค่ำของวันนี้นะคะประมุขจากฝ่ายรัฐสภารัฐบาลและศาลฎีกาจะเข้าเฝ้ากราบบังคมทูลเชิญองค์รัชทายาทขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ขณะที่พสกนิกรทั่วประเทศได้ร่วมกันจัดกิจกรรมบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวานห้าสิบวันถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ ในช่วงเช้าที่ผ่านมาหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการผู้บริหารท้องถิ่นพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนทุกหมู่เหล่าทั่วประเทศได้เข้าร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวานครบรอบห้าสิบวันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจะเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวานห้าสิบวันณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง จากนั้นในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพลเอกเปรมติณสูลานนท์ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์จะนำนายพรเพชรวิชิตชนชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและนายวีรพลตั้งสุวรรณประธานศาลฎีกาจะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตเพื่อกราบบังคมทูลเชิญองค์รัชทายาทขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์เสริมราชสันตติวงศ์เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ